สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพากันไปเก็บใบกล้วย ไปตัดใบกล้วย
ใบตอง
ใบตองที่เอามาเอ่อทำข้าวต้ม
ใบตอง อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไปที่สวนกันแต่ยังไง
บ้านบ้านใครไปบ้านใคร
ไปบ้านป้าหลวยแต่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะโกอีพาล้อค่ะไปเดี๋ยวเราไปกัน
โอ้ โหวัยรุ่นวัยรุ่นยังโจ
ไม่รุ่นแล้วเนาะ
อ่ายกล้อยกล้อข้างเดียวเลย
ไปอ่าตอนนี้ก็เราก็มาถึงบ้านที่เราจะมาเก็บใบตองที่ว่าจะเอาไปทำไอ้ห่อข้าวต้มอ่ะ
เออ
ไป
เจ้าของไม่อยู่จะมาขโมย
เจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวเองมาเดี๋ยวเองมาขโมย
แอบเลยใช่ไหมแอบเลยใช่ไหม <laughs>
แล้วมีก็แมว
มาดูกิจการปลวยครับ <laughs> กิจการร้อยล้าน นี่กิจการร้อยล้านปลวย
อย่างนี้ขายถุงเท่าไหร่สิเนี่ย
เออเอาไปใส่ใน
ยังอ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าคนเอาถ่าน
กรอบ ของแท้
<laughs> ของแท้อันนี้
อันอันนี้ไม่ใช่ถ่านปลอมเด้ออันนี้ถ่านของแท้
ถ่านจริงๆนะ
ถ่านจริงๆไม่ใช่ถ่านปลอมพอไป
ให้ขออยู่เนี่ย
จอปั๊บ
โอ้
หมด
แต่ก่อนสุกแค่นี้เองเนาะ
ไม่ร้อน อันนี้อันนี้ของแท้นี่ดูนี่เตา
อีนางแกหลบ
กระแถวบ้านเองที่ทำอย่างนี้แหละนี่
อืม
อันนี้ไว้ลดน้ำหนัก
ใช่ไหม
ถ้าใครอ้วนเอาเข้าไปนะ
รับรอง
อ๋อ ลด
วิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้านครับ อยู่แบบเพียงพอ เฉาใช่ไหม
นี่นี่นี่มันเป็นขึ้นขึ้นอย่างงี้
อืมเป็นคลื่นๆนะ
ภาษาบ้านเองเขาเรียกตองนอนวัน
อ๋อ
อืม
ห่อมันจะแตกง่าย
นี่อย่างนี้นอนกลางคืนนี่เห็นไหมนี่
อืม นี่
อืม
อืม
อันนี้เอางานเอาการ
เออว่ะ
อืม
คล่องแคล่วไปทั้งคู่อาจจะไปทิ้งใบตองพ่อไหมนี่
กระเปียวกระเป๋ากันหมด
ต้องไปตัดทั้งนู่นไหม
เราตัดใบตองก่อนนะฮะขั้นแรกเลยก่อนที่จะไปทำเป็นอย่างอื่น ต้องได้ใบตองก่อน
อ่ะตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วเนาะทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับทำ
วันนี้จะทำอะไรครับ
ห่อข้าวต้มข้าวต้มพัด
อืม
เนาะ
ตกลงแล้วใช่ไหม
ตกลงกันแล้ว
ตกลงแล้ว
ตกลง มันจะมี
<laughs>
อี
ข้าวเหนียว อันนี้เนาะ
เอามีผู้ร่วมผู้ร่วมกระบวนการ
จุกมา อันนี้ข้าวเหนียวเราใช้ข้าวเหนียวจากกิโลหนึ่งก็พอเนาะแล้ว
เดี๋ยวขยับขยับ
อืม
ก็กล้วย ส่วนกะทิเราใช้กะทิกล่อง
ต่อ
อืม
เน้นความสะดวกรวดเร็วง่ายด้วยอันนี้อีกสองร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยมิลลิมิลลิลิตร
เนี่ย อือฮึ อืม
กล้วยก็เอากล้วยงอมๆมันจะได้หวานหวาน
อืม
กล้วยอะไร
ไหนโชว์
อันนี้อันนี้กล้วยบ้านเองก็กล้วยดิออง
กะลิอองแต่ภาษาหนังสือเรียก
อืม ภาษาเมืองภาษาเมือง
กล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้าอ่อง
อืม
กล้วยน้ำว้าอ่องนะคะ
อืม <laughs> กล้วยน้ำ
ไป่ะเดี๋ยว
<laughs>
ว้าอ่องไป
เราไปเตรียม
ขั้นแรกทำอะไรก่อนนี่
ฮะกีตาร์ไปตองอีกแล้วก่อน
จะทำ อ่าอ่าไป
เช็ดไปตรงไปตองให้เรียบร้อย
ใส่กะทิก่อน
อืม ทำง่ายๆเลยนะ
ก็ไม่ง่ายเท่าไรดอกสวดมนต์ก่อน
สวดมนต์ก่อนใช่ไหม
ไม่งั้น
ฉีก ฉีกใบตองใช่ไหมป้าอันนี้
จ้า
ใบตองที่เราตากที่บ้านแล้วใช่ไหมอันนี้
ใช่ใช่จ้า
อืม
หลังจากที่เราเทกะทิใส่ไปเนาะแล้วเราก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือเยอะไหม
เกลือชอบ
ตามใจฉัน
ไหนตามใจฉัน
ตามใจฉัน อันนี้ชอบออกเค็มๆนิด
อ๋อ เค็มนิดๆใช่ไหม
ตามใจฉัน
ๆเดี๋ยวเค็มตะลืบ
กลม
บอ
ๆ สองพี่น้องทะเลาะกันนะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่เคย ไม่เคยที่จะไม่ทะเลาะกันเรื่องใส่ปริมาณ อันนี้อะไรคะ
ตาล
น้ำตาล น้ำตาลอะไร
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายนี่แหละ
อืม ต้องใส่น้ำตาลทรายใช่ไหม น้ำตาลอ้อยได้ไหม
ไม่ได้ดอก ได้
ได้
ได้ ใส่เยอะไหมอันนี้
อืม
ตามใจฉัน
นี่ก็ตามใจฉันอะ
ใครชอบหวานก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยๆนี่จะ
อืม
สี่ร้อยกรัมก็พอ
ตามใจฉัน
ใส่นิดนึงนี่นะสักสองร้อยกรัมก็ได้แล้วแต่เรา แล้วก็คนใช่ไหม
อันนี้ต่อข้าวเท่าไหร่
หนึ่งกิโล
ต่อข้าวหนึ่งกิโลเนาะ
เราจะเอามันมัน ที่นี่เดี๋ยว
ชิมไหมชิมก่อน
เดี๋ยวมันยังไม่ละลายเลยนาง
เผื่อเผื่อมันมีเค็ม
คนใช่ไหม
ปิดกระปุกเกลือไม่ได้
ไม่ต้องคิดดอกงับงับไปก็พอ
เนี่ยอืม
ปิดกระปุกเกลือดีๆนะ เดี๋ยวมดขึ้น
อืมใช่ พอเกลือบันนี่เนี่ยหวานอืมน้ำตาลน่ะเค็ม
เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปล่างเข่า
อืม
ซาวเขา
ซาวข้าวภาษากลาง
อ๋อล้างข้าว
อ๋อ ล้างข้าวเอ่อ
ให้สะอาด
ล้างข้าวให้สะอาดนะครับ
ถ้าบ้านอีก็ซาวเขา
เพื่อที่จะเอาไปผัดใช่ไหม
ใช่
อืม
เอ้ยเปิดน้ำไม่เป็น
ไปทางนู้น
อืม อันนี้ล้างข้าวก่อนเนาะ เพื่อที่จะเอาข้าวข้าวเหนียวไปผัด
ล้างข้าวก่อน ให้สะอาด
อืม
ก็ตอนล่างเข่าเนาะถ้าอยากให้มันขาวๆเนาะเราสามารถเอาไอ้สารส้มน่ะมาซาวล่างด้วยก็ได้มันก็จะขาวแต่ของเราไม่ทำไม่ต้องหรอกแล้วเพราะเราทำกินกันเองง่ายๆ
ครับ อืม อืม อืม
เน้นเน้นง่าย แล้วก็อร่อยด้วย
สะดวก
สะดวกรวดเร็วแป๊บๆเสร็จได้กินจ้อย
อืม ถ้าเช็ดสะอาดมันก็จะอร่อย <laughs> ถ้าเช็ดไม่สะอาดมันก็จะเกรียบเกรียบกรอบกรอบกรุบกรุบ อืม
จากนั้นเนาะเราก็เอาเข่าที่เราล้างน้ำสะอาดแล้วโอ้ยใส่ลงไป
เห็นไหมขาวขาวขาว
ข้าวขาวมาก โชว์ข้าว
ขาวมันคนทำ <laughs> ขาวไปหมด
<laughs> ขาวไปหมดเออ
เหลือแต่ดำ
เราก็นี่แหละฮะหากิจกรรมในครอบครัว สมาคมคนหากิน <laughs>
อ่ะพี่ปิ๊มมาทำต่อกะทิเข้าไปในไอ้นี่เนาะ
อืม
มันก็จะอร่อย
เดี๋ยวรอ
แต่
อืม
พัดไปเรื่อย
ถ้าแช่เขามันก็จะไม่มันก็จะไม่มัน
อืมเราคนไปเรื่อยหยุดคนได้ไหมปัดตอนนี้เราหยุดคนได้ปะ
อืมมันจะไม่มันมัน หยุดคนไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นอย่างอื่น
อ๋อต้อง
จากคนก็จะกลายเป็นอย่างอื่นนะ
อืมแล้วทำไมไม่แช่ข้าวครับ
พี่ปิ๊มมาบอก ต้องถามผู้รู้
ๆอืม
กูรู
ถ้าแช่เข่าเนาะพอเราแช่เข่าปั๊บน้ำน้ำมันก็เหมือนมันมันไปทำให้เข่านะมันอิ่มตัวแล้วไง ทีนี้พอเรามาพัดมันก็ไม่มัน แต่อย่างนี้คือ
อืม
มันซึมเข้าไปในเม็ดเข่าเลยเพราะว่าเรากะทิน่ะมันจะซึมเข้าไปในเม็ดเข่าแล้วมันจะอร่อยดูดูดู
อืม
มันซึมเข้าไปเลย
ไหนขอดู เม็ดข้าว อ๋อประมาณนี้ มันมีเหตุใช่ไหม
นี่มันน่ากิน
จะอร่อย อร่อยอร่อยที่สุดในสามโลก
เราได้คนผัดข้าวเป็นเอ่อ นักการเมืองแห่ง <laughs> ประเทศไทยอบตชลาว อืม
<laughs> ผัดพิงกันเมืองบ่อยๆไม่ได้เดี๋ยวโดนมามาหา
เมื่อกี้ เช็ดแล้วเนาะ
จ้ะ
เช็ดแล้วตอนนี้ป้าก็เริ่มตัดนะฮะตัดใบตอง เพื่อเตรียมห่อ เดี๋ยวทางนู้นอบตชลาวก็ ผัดข้าวได้ที่ อืม มืออาชีพตัดครับป้าบป้าบป้าบ อ่ะตอนนี้ข้าว ข้าวต้มผัดเริ่มได้ที่แล้วฮะ ก็อย่างนี้แหละครับของเรามันมาม่าก็แพงก็เลยต้องมาทำข้าวต้มกินกัน กล้วยก็กล้วยเราเอง
พอ ปิดแก๊ส
อืม อืม อันนี้คือข้าวที่
ผัดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เตรียมจะห่อเดี๋ยวปอกกล้วยปอกกล้วยแล้วก็ห่อ
ครับ อืมปอกกล้วยต้องผ่าผ่ากล้วยใช่ไหมอันนี้กล้วยอะไรครับอันนี้
กล้วย กล้วยมีมารยาทเจอใครก็ไหว้กล้วยพนม
อ๋อ อ๋อเทพนมโอ้โห
<laughs> กล้วยมีมารยาทเอาไว้ห่อทีหลังมารยาท
มารยาทงามใช่ไหมอันนี้
เอากล้วยน้ำว้าออกแล้ว
ถ้าอยากห่องามกับตัดลูกตัดครึ่ง
อืม
อย่างงี้
เออกล้วยมันยาวโพด
ถ้าความสวยงามอ่ะ
อืมเพื่อความสวยงาม
โอ้กล้วยยาวโพด
โอ้อันนี้ก็
อันนี้เองเนาะ
อืม ฉันกินเอฟจุกเอาไปใหายแล้วกะ
ไป
มา
อ๋อ
เริ่มห่อแล้วใช่ไหมตอนนี้
ทีนี้เราจะห่อแล้ว
เดี๋ยวถามมาฉันเด้อ
ค่ะ ใครใครห่อยังไงใครใครกินยังไงก็ห่ออย่างนั้นเลยค่ะ
อืม
ตามใจฉัน ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เอ่อข้าวมาก เราเน้นกล้วยว่ากล้วยเราเยอะ
เน้นกล้วย
อืมกล้วยสวนเรามีกล้วยเยอะแยะ
ส่วนเรามีกล้วย กินทุกอย่าง ยกเว้นใบกล้วย
อืม
เดี๋ยววันหลังจะทำแกง หยวกกล้วยให้กิน
อ่า
เอาไปแบ่งมึงเด้อ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อยากกินได้บ่เคยได้กินเนาะ
อยากกิน อร่อยที่สุดในสามโลก
หยวกกล้วยเขาทำลาบก็อร่อยเด้ เวลาลาบอะซับๆแล้วเอาใส่แกงก็
แน่นไหมนี่พี่จะห่อเป็นไหมนี่
ฮะ
มันร่วน
ใส่เอง
ดูมืออาชีพห่อ
ดูมืออาชีพก็มือสมัครเล่นเด้อสมัครเล่นก็จะแบบว่านะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนห่อขาย
อันนี้ห่อเขาห่อขายเป็นอาชีพ
เขาเขาปิดสิ้นเดือนใช่ไหมลุงเททำนา
ใช่
ไม่ว่ายังไง
ก็อยากให้ ตะรวยเด้อ ถามให้ไอ้เอ็มถามให้
เออเดี๋ยวถามว่าเขาจะเอาคนไหม
ถ้าห่อขายยี่เด้เออเอาเท่าๆกัน
แต่ห่อขายลูกหนึ่งเขาต้องได้สี่ชิ้นนู่นสี่
ทำยังไง
อย่างนี้ก็
เอากระพาแล้วก็ตัดอย่างนี้เองมันจะห่องาม
แบ่งครึ่ง อันนี้หกชิ้นเนาะหน่วยใหญ่ๆเงี้ย
อืม
ใบตองเองกินไม่พอ
ฉันห่อใส่หกชิ้น ไม่ตรงนี้แยะ
เราเน้นกล้วยเพราะว่ากล้วยมันหวานกล้วยอร่อยกล้วยไส้เหลืองด้วย
เห็นไหม
อืม
กล้วยเครือตรงไหน
นี่หลังบ้าน กล้วยคือหลังบ้านนี่เอง
เริ่มก่อไฟ ประชุมเพลิง
ยุคน้ำมันแพงเราก็ต้องใช้เตาถ่าน
เตาเศรษฐีใช่ไหมครับนี่
เตาเศรษฐี เศรษฐีดอกอันนี้เตาขนมครก รู้จักไหมเตาขนมครกน่ะ แต่เราต้องมีเครื่องทุ่นแรง
ตอนนี้กล้วยหมดไปชุดหนึ่งตอนนี้เป็นกล้วยอะไรป้า
กล้วยเทพนมจ้ะ
กล้วยเทพนมเนาะโอ้นี่
อร่อยมากค่ะเหนียว
อร่อยอร่อย มันจะเหนียวใช่ไหม
เหนียวอร่อย ต้มให้สุกนะโอ้ยเหนียวเหนียวไอ้นางน้อยมันต้มเหนียวมากเลยอร่อย
ทีนี้นางน้อยชอบใจ
นางน้อยว่าโอ้เหนียวดี
ห่อทั้งลูกเลยเนี่ย
เป็นนี้ขาย <laughs> บอก
โอ้โห
<laughs>
โหดอบตโหดมาก
ตัด ตัดทั้งลูกเลย
กินทั้งลูกก็ได้
เหนียวเหนียว
เหนียวไอ้ค่ะเรา
เหนียวมากใช่ไหม
เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอชิมกันเนาะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
เครือ เครือใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนกินแล้วเหมือนอะไรวะแล้วแบบ
เก้าหวีเนี่ยเอง
ไปกินอะไรวะรสชาติแตกต่าง
ซุ เองตัดตะลิดตัดวางเลยเอาแจกชาวบ้านเต็มบ้านเลยคนละบ้านละหวีละหวี
มันมันเหนียวแล้วก็นุ่มแล้วก็หอม
เนาะอืมแจก อืม ยิ่งหอมยิ่งอร่อย
อืม
อร่อย
อ่า หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็เอามาใส่ จริงๆต้องรอให้น้ำเดือดอะนะ
อืม
แต่อันนี้ขี้ข้าน
ใส่น้ำหน่อยเถอะ
ฮะไม่ขี้หน่อยดอก
มาไหม
ไม่หน่อยดอก
ใส่เค้กโตมอ
อ่าแล้วก็ตั้งไว้
เดี๋ยวมันก็สุก
ประมาณสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คดู
รอ อ๋อ ว้าว
ว้าว
ว้าวสวยไหม
โอ้
อ่า
ดูยังไงก็เป็นข้าวต้ม <laughs> ที่แรกเปิดไปนึกว่าเป็นขนมตาลเนาะว่า
<laughs> เอ อ
ดูยังไงก็เป็นข้าวต้ม
ดูยังไงก็เป็นข้าวต้มใช้ได้
เออ
อ่าอันนี้ก็คือข้าวต้มมันสุกเรียบร้อยละ
อยู่
เดี๋ยวต่อไปก็คือจะพักไว้ให้มันเย็น แล้วเราเอามาชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหน
ลอง
เราเราชิมไปรอบหนึ่งแล้ว
ลองไปทำดู
ถ้ายังไงก็ลืมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ช่องโกอีพาเลาะแล้วลองเอาไปทำดูง่ายๆสไตล์
ต้อง
เรา
ต้องให้เขาซับตะไคร่ได้ไหม
เออทำตะไคร้ด้วย
เออ
เออต้องซับตะไคร่ด้วย
ทำตะไคร้ด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยลองเอาไปทำดูง่ายๆใช้กะทิกล่องทำแป๊บเดียวก็ได้กินละ
นะครับทำง่าย
นะคะ แล้วก็ถ้าทำแล้ว ผลลัพธ์เป็นยังไง ก็เอามาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ได้นะคะ
ๆมาพูดคุยกัน
ทีนี้
เอ๊ะเราพอเยี่ยม
หม้อใหญ่หน่อย
หอนเลย เอาไว้ไงก็ได้ไม่เป็นไรเอาไว้ในนี่น้ำมันมันแฉะมันเป็นเหนีย
มันก็สิบ่คือเอาเด้
อืม
ข้าวต้มผัดของเราก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ดู สีสันสวยงามสวยอร่อยเหนียว ถ้าไงก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายๆสไตล์เราความอร่อยด้วยเนาะ นี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากช่องของเรานะคะ
เอาฝาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะคะ ช่องโกอีฟพาเลาะค่ะ แล้วเจอกัน ข้างหน้าอ้ออย่าลืมอย่าลืมไปทำดูแล้ว ผลลัพธ์เป็นยังไง มาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ